หลวงชอดช่วงนะคะ เป็นน้าเขยหนูเองอดีตพ่อหลวงที่นี่นะคะ ที่สันทรายและนี่น้าสาวชื่อน้าสมปอง
โอเค
หลวงไม่หลวงก็ดูนี่
นามสกุลอินทนนท์
อืม
ดิ
อ่านี่หลวงพ่อหลวงแม่หลวงอ่ะ
โอเคค่ะ
คนละคนนี้อ่ะ
ขอบคุณมากมากๆไม่รู้จักเลย
ค่ะแล้วอีกคนนี้อ่ะ
เหรอ
เออ
เหรอ
เจ๊จุกเจ๊หนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
เหรอ เหรอ
ตำรวจพูดกับเราอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะมากันหลายคนนะ
หมอยืนทาง ยืนทางนี้ยืนทางนี้ทางนี้มันเห็นนะนะ
ไม่ทำไม
เนี่ยวันนี้รถแมคโครก็มาแล้วไม่ไม่ได้คุยกันเขากลับไปแล้ว
อ๋อ วันนี้พาเขาไปเที่ยวนะอ๋อ
ก็ทางที่มันจะเสร็จไปแล้วเขามาตักขยะบ้านสจแล้วเขาก็เลยมาถามว่าจะเอาไหมจะทำไหม
เอา
ก็ติดต่อไม่ได้
วันนี้ขึ้นดอยจะบอกให้เอาแล้วเดี๋ยวพอทำไอ้ยกแมคโครเสร็จเนี่ย แล้วก็จะถมดินเลย แต่ต้องให้ไอเนี้ยยกขึ้นมาก่อน
เอาอะไรยกมาก่อน อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ ใช่ค่ะคานกลางยศมาก่อนไงเจ๊ว่าเจ๊อีกแล้ว
เขาเสียดาย
นี่แหละจะตายเร็วเลยพระสงฆ์พูดให้เราฟัง
เขาเพิ่งไปก่อนหน้า
อืม
เขาบอกเขาคุยกับตำรวจเยอะแล้วนะ
เข้ามาสองงานนี่มันจะถูกหน่อย
ใช่ใช่แล้วเขาจะมาตัวไหนไม่รู้
นี่นี่นี่หน้าท้องตรงมาเอาอะไรของเข้าไปเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่มาเราก็ต้องจ้าง
ถ้ามาเต็มนี่สี่พันนะ
เนี่ยมายืนแอบแถวเนี้ยอะไรขายไหมคะมีอะไรขายป่ะครับป้า
อ่า แต่ว่าวันนี้มันน่า
ป้ามีอะไรขายไหมเนี่ย
ไอ้สันหน้าไอ้หน้าเฮียคนนี้แต่งเรื่อง
จะสองละเข้ามาโน่นครึ่งมานี่
ดิฉันเป็นพยาบาลค่ะ
นี่นี่อะไรเนี่ย อะไรมันตุงเนี่ย
นี่สตังค์กู
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้แล้ว
ไหนดูดิดูดิ
กูก็เก็บไม่ต้องดูของกูละ
ดูก่อนนั่นนั่นของ
น้องดูมันทำนี่กระเป๋าตังค์เจ๊ก็เก็บไว้ใน
อย่ายุ่งกับเจ๊นะ
ขโมยของเขาหรือเปล่า
ตัว นี่นี่
อ๋
เออแค่
อีสัตว์
อ
นั้นแหละ
ช้างอะไรนะ
อีฉัน
บ้านฉันน่ะมีดีๆกันเยอะเลย เป็นตำรวจเป็นพยาบาล
อ่า
คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่ง
น่า
คุณพ่อคุณแม่
พระสงฆ์พูดเลยเอามือสับเลย
และคนแบบนี้ล่ะ
ไม่รู้จักเลยพระสงฆ์เขายังพูดเลยนะไม่ใช่นะรัตนาใจเย็นๆผมดำเนินเรื่องกับตำรวจหลายคนแล้ว
อื
อืม
ม อย่างนี้ไม่ไหว
เพื่อนเพื่อนพี่ชายเราที่เป็นตำรวจไง
นั่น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 ไปจับ
พูด
พ่อหลวง
มืออะไร
พ่อหลวง
พ่อหลวงเขาเนี่ย
โอ้โหเขาเป็นผู้ดี
จะเป็นเป็นไรอ่ะ
ทำไมคุณให้ท่าอย่างนี้คุณไปจับมือผู้ชายได้ไงอ่ะ
อีนี่มันว่าฉันนี่มันก็จะตายเร็ว
คุณต้องรักงูสงวนตัว คุณไปจับมือผู้ชายไม่ได้
ก็เคารพเขานี่ถึงจับมือให้เขารู้สึกตัว
อ่า
นี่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 เมียเขามองอยู่เนี่ย
เฮ้ยเนาะ
โอ้
แน่ๆเขาบอกไม่เป็นไรหรอก
นี่เมียเขามองอยู่เนี่ย
แม่หลวงสมปองแม่หลวงสมปองอินทนนท์นะสาวหนู
มึง
ไปจับได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยเรา เราเคารพจับให้เขารู้ตัวไม่ใช่กระแทกเขา
อ่าใช่ใช่
เออ
อีนี่นะ ชีวิตจริงดิฉันเป็นพยาบาล พี่ชายเป็นตำรวจคือพี่โนด
อ่า แล้วคน
น่า
น้องสาวอีกสองคนก็เป็นพยาบาล
นี้อะคนนี้ อ่ะแล้วคนนี้อะ
ขี้ข้า
อืมทำอย่างนี้กับเจ๊
พระสงฆ์สวดเยอะเลยให้เราได้ยินน่ะ
ใช่ไหมอืมอืม
เออ
นี่จะเข้าไปเอาตังค์เจ๊อีกแล้วดูดิ
บอก เออเดี๋ยวเหอะ
เออ
ยืมนางซื้อน้ำหน่อยหิวน้ำ
พอเลยมึงก็ไปแดกคือไปยัดเองเหอะ
ดื่มยี่สิบบาทเองใส่น้ำแข็งน้ำน้ำถุงเดียว
น้องดูแลเจ๊ด้วย
อ่าดูดูได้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 
แค่ยืมตังค์แค่เนี้ย
เอาเลยเจ๊อีกเอาเลยเจ๊
โอ้ย เดี๋ยวกูจะยิงเลยนะ
ยืมก่อนยี่สิบบาท
เอาเลย
เดี๋ยวให้คืน
นี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
น่า
ยี่สิบบาทยืมก่อน
กูไม่ให้ยืมหรอกนะ
เดี๋ยวให้คืน
กูไม่สมบูรณ์กูนะ
เอาเลยมีดมีดมีด
เอาซ่อนซ่อนมีดมีด
ช่วยที่นี่ก็ห้ามพกมีดนะ
ได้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  เจ๊เก็บมีดไว้ก่อนเก็บมีดก่อนเดี๋ยวมันบาดคนอื่นเขา
เดี๋ยวมีดก็ พันมันก็บาดมือหรอก
อืมเดี๋ยวเหอะนะพี่โนดพูดไว้แล้วจะพา
มีดบลูทูธมีดบลูทูธ
เออ
ตำรวจมาเยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมีดบาด
คือ
พรุ่ง
ยืมยี่สิบ
แน่
นี้ใส่ลุงจิ๊บมา
บาทก็ขี้เหนียว
มาแน่นอน เอาแฟนตำรวจมาด้วยเนาะ
ใช่ พระจัดสรรพระ
เออ ใช่
กวักมือเรียกเรา
อ๋อวันนี้ได้
เอาหิวน้ำเร็วคอแห้ง
หมดเลย
วันนี้ได้ไปเที่ยว
ซื้อน้ำถุงนึงเร็วยืมยี่สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืนให้บนรถ
พาไปเที่ยว
กูไม่ให้มึงเลยอีดอกทอง
มา
ไม่ได้แดกนะนะมึง
เออ
เออเขาไม่เอาไง
บ้านฉันนะ เดี๋ยวคนจะมากันเยอะเลย
อ่า เออ
พูดกันหมดเลยตำรวจเพื่อนพี่โนดอ่ะ
ใช่ตำรวจเยอะเยอะ
จะแอบยิง
เงินยี่สิบบาทเนี่ย
อยู่ดีๆมายืมเราดิดูคุณดูเขา
เออ
เออ
นะ
อุ้ย
อุ้ยสัตว์เดี๋ยวกูจะบอกเจ๊จุกเจ้าสนาดานในยมาโนด
เออ
ทั่วตูดอืม
อืม
อุ้ย
เอาเร็ว
ทุกคนดูนะดิฉันเป็นพยาบาลมันเป็นอีขี้ข้า
อ้าวอยู่ดีไปด่าน้องเขายังไงเนี่ย
เออ
ไม่ได้ด่านะ
ไปด่าน้องเขาได้ยังไงเนี่ยทำไมไปด่าเขาอย่างนี้เนี่ย
ด่ามันเนี่ยมัน
เออ
เขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไปด่าเขาทำไม
มาตีฉันน่ะ อย่าไปฟังมันนะอีปากเหี้ยเนี่ย
เนี่ยไปด่าเขาทำไมเนี่ย
เอาดูสิเลยทำเจ๊เดี๋ยวก่อนเรียกตำรวจ
เนี่ยเขานั่งเล่น
ช่วย
มาเลย
โทรศัพท์
เจ๊ด้วย
ได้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 
อยู่อยู่ๆไปด่าเขาทำไม
เอามีด
เอามีดเก็บก่อนเก็บมีดไว้ก่อนเก็บมีดไว้
โอ้อาวุธลับ
ไปด่าเขาทำไมน่ะ
โอ้ยอีช้างเย็ด นี่แน่ด่าจริงเลย
เอ
โอ้ยนี่ด่าจริงๆเลยนะที่ผ่านมาไม่ได้ด่าเลย
อกลัว ด่า ได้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 
เออไม่ด่าเลยอะไร
ที่ผ่านมาไม่เคยด่าเลย
ขับเลย
ฉันเป็นคนดี
จะเอากระเป๋าเจ๊ให้ได้เลยดูเดี๋ยวพ่อหลวงอยู่นี่ไม่ต้องกลัวพ่อหลวงอยู่นี่
ยืนยี่สิบบาทเร็วจ่ายค่าน้ำหน่อยเร็ว
เดี๋ยวพี่โนดมา
ป้าจ๋านี่ร้านใครคะ นี่ร้านร้านใคร
ร้านพ่อหลวงร้านพ่อหลวงช่วยชื่อแม่หลวงสมปอง
มา จะเอาปืนแอบยิงเลยนะ
เอาปืนยิงเลยมีดแทงแล้วมีดแทง
ป้าจ๋านี่ร้านใครอ่ะร้านป้าเหรอ
ถ้าส่งพูดกับคนบ้านใต้แล้ว
ค่ะ
เพื่อนพี่โนดอ่ะเขาจะถือปืนมา
อ่าใช่
ยืนยี่สิบ
เขาชู
อ่า
บาทเร็วยืนน้ำหน่อย
ให้ดูเลย
ไม่ต้องมากันเยอะนะ
น้ำส่ง
เออจะเอาอีกแล้ว
กินแล้วไม่ค่อยจ่ายเงินกัน
มานี่มาใกล้ๆเจ๊
อ๋อได้ค่ะ
โอ้ยอย่าไปใกล้มันโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลย
ดูมันคุยนะ เจ๊ไม่สบายใจเลย
เออเดี๋ยวหนูจัดการให้เลยนะ
จะเกินไปแล้วมั้ง
อุ้ยอยู่นี่อ่ะ
ยี่สิบบาทเร็วยืมหน่อย เดี๋ยวให้คืน
อืม
อีสัตว์อีหน้าด้าน อีควาย อีช้างเย็ดดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
โอ
แค่ยี่สิบ
้
เออ
บ้านแล้วตำแหน่งดีๆเลยพยาบาลหลายคนตำรวจ
บาทให้ด่าไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
หลายคน
ค่ะ
พี่ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒน
วาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
สายลุง แม่สะอิ่ง
ยายสะอื้น
อืม
มึงนั่นแหละ พระสงฆ์ที่วัดกำลังคุยกับตำรวจเยอะเลย
ค่ะ ใช่ใช่มาทำนี้เขาไม่ถูกต้องนะ
เออ
คนบ้านใต้เขาเริ่มรู้กันหมดแล้ว
เริ่มเริ่มรู้แล้วคนเนี้ยเนี่ย
อ่ะซื้อของอะไรเขาจ่ายตังค์เขาด้วย
เออ
กูไม่จ่ายให้มึงเลยไอ้ควายดอง
ป้ากินติมอ่ะติมคนแท่งเหรอยิ้มดังก่อนเร็วติมคนแท่งเลย
เออ
ไปที่ไปเอามาเดี๋ยวจ่ายให้นี่
เออเออโอเค
เออจ่ายเป็นด้วย
ป้าป้าเอาด้วยป้าป้าป้า
เอามา
เออ
ไปย่าหยิบเผื่อหยิบหยิบเผื่อตอง
น้องเอาไหม
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ด้วยนะหยิบเผื่อตองด้วย
ไม่ต้องเผื่อใครละไอ้ควายดอง
จะไม่ขี้เลยวันนี้มึงเอ้ย
บ้านฉันตำแหน่งดี พี่โนดเป็นตำรวจดิฉันเป็นพยาบาล
เออจะไม่ขี้เลยว่ะ
รวยอยู่แล้ว
ป้าจ๋า
อีพวกเฮียนี่ละตายเร็ว
หวานเย็นหวานเย็นหวานเย็น
ป้าย่าหยิบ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 เผื่อตองด้วยนะ
นะกูแต่งเหรอ
เออเออ
เอาเอาเอาหวานเย็นนะ
มึงเอากูก็ไม่จ่ายเขาก็จะจับมึง
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
ได้ได้ไอ้สองแท่งพอสองแท่งสองแท่ง
ที่คนอื่นยังเลี้ยงได้เลย
น้องดูมันทำกันดีเนาะ
เนาะทุเรศมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่เลี้ยงต้องเลี้ยงทุกคนสิ
เดี๋ยวกูจะรายงานตำรวจแล้ว
ไม่สีเลยป้านี่ไงป้าเย็นๆหวานเย็นอันนึง
มีของต๋องมา
นี่ป้าเอา
โอ้ย ไม่เอาแล้วงั้นน่ะจะเอาเป็นน้ำน้ำใส่ถุงได้ไหม
ทำไมอะ อะไรเอาไปน้ำใส่ถุงไม่เอาไอติมเหรอ เอาน้ำหวานหวานเย็นน่ะเหรอ
มึงก็แดกขี้สิ
เอาจะซื้อให้ไหมเนี่ย
ไม่ซื้อแล้วเก็บเลย
ตายแล้วของเขาแกะแล้วด้วย
หายแล้วกู
โอ้โหเปลี่ยน
กูหลงหลง
พูดจาหมันไส้มาก
แล้วแกะของเขาแล้วด้วย
จิตใจ
เลยเนาะ
ป้าแท่งเดียวเองอะ
ไม่เอาแล้ว
ต้องเอาจ่ายด้วย
เนี่ย
มึงจ่ายเองกูไม่จ่ายนะ จับมาเลยนะ
จับ
ดิฉันเป็นพยาบาลไอ้นี่
เก็บตังค์เก็บตังค์ที่ป้า
เฮ้ย
เป็นคนไทยธรรมดา
จ๋าเลย
แต่พูดจาเลอะเลือนกับเราเนี่ย
เฮ้ย จ่ายไอติมหน่อยดิแท่งเดียวเนี่ย
กูไม่จ่ายให้มึงเลยอีสักกระเบือ
ไอ้ช่วงเก็บตังค์เก็บตังค์ที่ที่ที่ป้านาเลยนะ
ตามบ้าน
เก็บตังค์เนี่ย
มึงเนี่ยกูใช้คนแอบยิงเนี่ยสิ่งเนี้
อ่าอยู่จ้าจ้าเข้ามาเลยนะจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ กินแล้วอ่ะจ่ายให้ด้วย
ได้
ไม่จ่ายมึงไอ้ควายดอง
เดี๋ยวลบ
แล้วบอกแล้วของใหม่เลย
แล้วเมื่อเมื่อกี้บอกเลี้ยง
ของใหม่ของใหม่
แล้วเมื่อกี้บอกเลี้ยง
จะไปเลี้ยงมันทำไมล่ะไอ้ขี้ข้าคนเนี้ยนะ
เอาใหม่ รู้แต่รถเนี่ยเอามาขนของที่ก่อนไง
แล้วเมื่อกี้บอกจะเลี้ยง
ไม่ต้องค่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย
อันนี้ไอ้ซ่อม
เอ๊ะ
นะคะ
ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
ชีวิตนี้กูจะคุยกับตำรวจ
ได้เลย
หนูว่าติดต่อเขามา
เยอะเลย
จ้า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 
ซ่อมได้เงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ แล้วมันก็ยังไม่มีอะไรของนั้นไง
บอกให้จ่ายตังค์โมโหโมโหเรื่องขึ้นหน้าเลย
มันคันเล่นค้างเฉยๆไหมเหรอ
อ๋อรถเหรอคะ
ป้า
ไม่ยอมเลย
รถเสร็จหมดแล้วรถเสร็จหมดแล้ว
หมดไป
เอาเมื่อกี้
ไม่ได้
เท่าไหร่
ให้สองแท่งคนละแท่ง
เรื่องอื่น เรื่องอื่น
เออ
เจ็ด
ยอมหมด
เนี่ย
พันห้า
กูไม่เคยให้มึงแดกกันหรอก
โอ้โห
ก็เมื่อกี้บอกเอาก็ไปเอา
แค่คันเล่นค้าง
น้องมึง
มาแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
ทำกับเจ๊มากมายมหาศาลเนี่ย
ใช่ เจ็ดพันห้า
เอาแล้วบอกจะออกให้ก็ไปเอามาแล้วเนี่ยเอาข้าวตู้เย็นไม่ได้แล้วออกมาแล้ว
เนี่ยฟังไว้นะอีนี่อีขี้ข้าเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้เลย
แล้วบอกก็จะออกให้ไง
ดูนี่ให้มันอยู่ๆมามาให้แต่ไปออกจากรัตนา
เมื่อกี้บอกให้ไปเอามา
กูไม่ได้พูดให้มึงเลย
โอ้โห
อุ้ย
อีสัตว์เออชีวิตจริงกูจะบอกเจ๊จุกจุ้ยนะดันในมโนด
เร็วๆเย็นมันเย็นเนี่ย
เมื่อกี้เป็นคนบอกให้เขาไปเอาเองเดี๋ยวเจ๊จ่ายให้
ไอติมอร่อย
เอาลงอีสัตว์
แท่งเนี่ยสองแท่งเอง
เออมึงทำกันอย่างนี้นะชีวิตนี้กูจะบอกให้พระสงฆ์เทศน์ในวัด
เอามาแล้ว เอามาแล้วเนี่ยออกให้หน่อย
จะยิงปืน
เร็ว
ให้มึงเอ่ยจริงนะ
ป้า
เออกระติก
ที่บอก ที่บอกให้เขามาเอาไปเอาให้เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊จ่ายให้
ป้าเร็วๆเออออกให้ไปเอาให้ แล้วก็มาดูเนี่ยก็ไม่ยอม
ไปแล้วก็
นี่กระติกเอากระติกใส่น้ำแข็งไปด้วย
จ่าย FC อยู่
แล้วก็ไปยืมเขามาด้วยมาครับมานี่เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
มึงนะมึงตายแน่เลยกู
ลงแกล้มลงแกล้ม
คนแถวบ้านเขาบอกจะแอบยิงมันเอง
เดินไม่ดูทางเดี๋ยวหน้าเขามาลงมา
เอาจ่ายค่าไอติม
แล้วไหนท้องตรงไหนท้อง
เร็วจ่ายค่าไอติม
กูไม่จ่ายมึงนะอีดอกทอง
เอา
โอ้ย
ก็ให้ไปเอามาเนี่ย
ทุกคนฟังไว้นะถ้ามันซื้อยังไงไม่ต้อง
เออ
โรเยล
ให้มันจากมันมันมันทำตัวอย่างนี้นะ
อ้าวแล้วคุณบอกคุณจะออกให้เรา
กูไม่ออกละ
เอาทำไมคุณเป็นคน
โอ้ยยังไม่ทันพูดอะไรมากมายเลยเนาะ
แปรปรวนทำไมคุณผิดคำพูดอย่างนี้ให้ FC ก็ได้เห็นอยู่
ไอสัตว์อีสัตว์
แล้วคุณบอกให้เราไปหยิบมา แล้วคุณทำไมถึงไม่ออก
กูไม่ออกให้มึงแดกหรอก
แล้วคุณให้เราไปเอาทำไม
โอ้ย
เฮ้ยเราจะแพ้
โอ้ยมาทิ่มหน้าเจ๊นั่น
เนี่ยมันเย็นไหมเนี่ยไอ้เนี่ยไอติมมันเย็นไหม
เรื่องเงินไม่ได้เลยไม่ยอมตายเป็นตาย
ตายเลยแทงเลย
เดี๋ยวนี้อีเหี้ย
อินปอร์ต
ไม่ได้เลย
พี่โนดเขาพูดไว้แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะเอาตำรวจมาเยอะ
เอาออกให้หน่อยเร็วๆไอติมมา
สู้ใจขาดเรื่องเงินเนี่ย.